สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2565 กับชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ก็ยินขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดและยินดีต้อนรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเยี่ยมชมช anel ผมเป็นครั้งแรกครับ ในคลิปนี้จะเป็นดวง 12 ราศีในรูปแบบของ General Reading หรือเป็นการดูแบบทั่วๆไป ไม่ได้ฟันธงที่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านดูแบบสนุกๆนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมัน แล้วก็ให้ดูเป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะครับ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับผมดูรายละเอียดในช่อง description ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็ สำหรับคำถามโบนัสที่ผมจะมีให้ในทุกๆคลิปของการดูดวง 12 ราศีนี้อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมอ่านกติกาที่ช่อง description ด้านล่างนี้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าถามมาแล้วเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามกติกา หรือว่าถามนอกกติกาอันนี้ผมจะขออนุญาตไม่ตอบเลยนะครับคำถามโบนัสจะมีให้แค่ท่านละ1คำถามเท่านั้นครับการตอบคำถามโบนัสนี้ผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยอยากจะร่วมอนุโมทนานะครับ ก็พิมพ์คำว่าสาธุไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ การร่วมอนุโมทนาคือการยินดีในบุญนะครับ คุณมาร่วมยินดีในบุญที่ผมทำก็เท่ากับคุณก็ได้บุญนั้นไปเท่าๆกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ภาพรวมของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับ จะเป็นเดือนที่คุณมีเซนส์แรงพอสมควรเลยนะครับ เซนส์แรงในที่นี้ มีทั้งในเรื่องของการที่ มีคนเข้ามาแล้วไม่หวังดีกับคุณนะครับ คุณจะสัมผัสได้หรือรู้สึกได้นะ หรือในส่วนของการงานนะครับ เซนส์ของคุณก็จะช่วยของคุณในเรื่องของการที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีหรือไม่ดีนะครับ ขอให้เชื่อเซนส์ของคุณเองเป็นหลักนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้นะ แล้วก็ชาวราศีเมษในช่วงของเดือนนี้นะครับ คือช่วงที่ผ่านมาคุณเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเข้ามาในชีวิต มีทั้งในเรื่องของภาระที่ต้องแบกนะครับ แล้วก็ความเสียใจผิดหวังต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก หรือว่าเป็นเรื่องของการงานหรือการเงินนะฮะที่ทำให้ไม่ได้เนี่ย หรือว่ามีปัญหาเนี่ย คุณเจอมาหมดแล้วนะครับ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตคุณกำลังเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น หรือว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ ถ้าใครที่ มีการทำธุรกิจนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเงินทุนของคุณอาจจะเหมือนแบบ ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการที่ขายสินค้าได้ยาก หรือว่ามีรายได้เข้ามาน้อยอะไรแบบนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนนี้ไปเนี่ยมันจะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะดีมากเลยถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะ ให้คนในครอบครัวของคุณมาช่วยในที่นี้นี่คือไม่ได้มาช่วยบริหารนะครับแต่หมายถึงว่ามาช่วย ขายช่วยส่งของช่วยอะไรแบบนี้นะครับเป็นการที่เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณนะก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในการทำงานหรือว่าการทำกิจการของคุณมากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ มีการทำเป็นคนที่ทำงานประจำใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณน่ะจะได้มีการสานสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงในที่ทำงานนะครับดียิ่งขึ้นหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่ได้พบปะเจอเพื่อนเก่าๆจากสมัยเด็กๆหรือว่าเพื่อนสมัยเรียนนะครับได้ไปนั่งนัดทานข้าวคุยกันอะไรแบบนี้มากขึ้นนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะการเงินของคุณจะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะจากถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัวคุณเองอาจจะมีความสุขมากขึ้นนะฮะ ก็ สำหรับชาวราศีเมษในหลายๆท่านนะครับต้องบอกว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีปัญหาเข้ามาเยอะนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อนะครับแต่จากปีนี้ไปเนี่ยคือเริ่มต้นปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย เริ่มมีความสุขมากขึ้นอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับและสำหรับใครที่เริ่มมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของการลงทุนนะครับ ถ้าคุณดูแล้วนะคุณศึกษาข้อมูลแล้วหรือคุณคิดว่ามันโอเคนะครับ ก็ลุยได้เลยนะครับเพราะว่าไพ่คุณขึ้นมาเป็น The Fool นะ The Fool นี่คือเหมือนกับถ้ามีโอกาสเข้ามาให้คุณกล้าและคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ในเดือนนี้ภาพรวมทั้งหมดของคุณนะครับราศีเมษจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขมากขึ้นมีไอเดียใหม่ๆมีการโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับปัญหาเก่าๆที่เคยมีมามันก็จะจบลงแล้วก็ ตัวคุณเองอ่ะหลายๆคนอาจจะเหมือนแบบ มีฐานะทางการเงินที่ไม่ค่อยมั่นคงนะครับในเดือนนี้จะมีโอกาสเข้ามาแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยเรียกว่า มีศักยภาพในการทำให้สถานะการเงินของคุณเนี่ยมีความแข็งแกร่งหรือมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานการเงินกันครับ สำหรับไพ่เซตที่2นะครับก็เป็นเรื่องของการงานนะครับของราศีเมษต้องบอกว่าเดือนนี้ชาวราศีเมษจะเป็นเดือนที่คุณเริ่มมีโอกาสเข้ามานะครับทั้งในเรื่องของการเงินการลงทุนแล้วก็จะมีการให้ความหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงหรือญาตินะครับหรือคนที่คุณรู้จัก คือแต่ก่อนเขาอาจจะเหมือนแบบไม่ได้สนใจอะไรคุณนะครับแต่ในเดือนนี้ มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดสำหรับคุณนะก็จะมีคนที่เขาให้ความช่วยเหลือบางคนที่ไม่เคยให้โอกาสคุณมาก่อนเขาก็จะเข้ามาให้นะครับ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีเมษหลายๆคนนะครับจะมีถ้าคุณเป็นคนที่เป็นแบบ introvert ก็คือไม่ค่อยได้คุยกับใครเนี่ยคุณจะได้รับการหยิบยื่นโอกาสนะครับในการงานหรือว่าการเงินเนี่ยจากคนที่คุณไม่รู้จักเป็นคนแปลกหน้าอะไรประมาณนั้นนะก็คือเหมือนแบบคุณไม่ได้ทำอะไรนะแต่อยู่ดีเขาก็มาหยิบยื่นให้คุณเองหรือถ้าสำหรับหลายๆคนที่กำลังหางานอยู่ในช่วงนี้นะครับคุณ ปักหางานมาในเดือนในปีที่แล้วเนี่ยหามาสักระยะหนึ่งแล้วยังไม่ได้เลยเนี่ยแต่ปีนี้อยู่ดีๆจะมีคนเรียกสัมภาษณ์คุณนะครับแล้วก็เขาก็จะให้โอกาสคุณนะแต่สำหรับบางคนที่ เป็นไม่ใช่คน introvert นะเป็น extrovert อะไรแบบนี้หรือว่าเป็น2ขานะครับ introvert กับ extrovert คู่กันอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีการออกไปเดินทางท่องเที่ยวเช่นออกไปกินข้าวกับเพื่อนไปนัดเจอพบปะสังสรรค์หรือว่าไปเที่ยวหรือไปอะไรเงี้ยคุณจะได้เจอกับโอกาสทางการงานการเงินใหม่ๆเข้ามานะครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายๆอย่างของคุณกำลังเริ่มดีนะครับทั้งในเรื่องของการงานการเงินนะคุณได้เนี่ย6เหรียญนะครับแล้วก็ได้ The Star นะนั่นแปลว่าในช่วงเวลานี้ดวงการเงินของคุณกำลังพลิกฟื้นขึ้นมาในลักษณะที่ดีขึ้นแล้วก็การงานก็ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่า สำหรับชาวราศีเมษที่ดวงของคุณที่จะเปลี่ยนและดีขึ้นได้นั้นนะครับส่วนหนึ่งมันจะต้องมาจากความขยันของคุณเองด้วยนะครับความขยันและความสามารถของคุณเองนะถ้าใครที่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะครับมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าคุณมีการขวนขวายกันมีการศึกษาหรือมีการทำความดี ทำบุญตักบาตรหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มมากขึ้นนะมันก็จะเป็นช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงเดือนที่เหมือนกับเป็นการ kick off ของคุณนะครับในเรื่องของการงานการเงินเลยนะสิ่งสำคัญมากๆในเดือนนี้ที่อยากจะขอเตือนสำหรับชาวราศีเมษนะครับก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่างานที่เป็นในเชิงผิดกฎหมายหรืองานสีเทานะครับถ้าใครที่ทำอยู่ช่วงนี้แล้ว ถ้าหลีกเลี่ยงได้ขอให้หลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเลี่ยงไม่ได้จริงๆมันเป็นอาชีพที่คุณต้องทำนะครับก็หาเวลานะครับหมั่นไปทำบุญบ่อยๆนะเพื่อที่จะเสริมดวงเสริมบารมีของคุณนะครับหรือถ้าใครบางคนที่กำลังทำอะไรบางอย่างผิดกฎหมายหรือผิด เขาเรียกอะไรผิดกฎบริษัทอะไรแบบนี้มาอยู่นะครับ ในเดือนนี้ถ้าคุณยังไม่เลิกนะคุณจะโดนจับได้แล้วก็จะมีปัญหานะครับ ในเดือนนี้คือเป็นเดือนที่ เดือนหลายๆคนกำลังพลิกฟื้นแต่เฉพาะคนที่ทำทุกอย่างถูกต้องนะครับหมายถึงว่าไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรประมาณนั้นน่ะถ้าคุณทำทุกอย่างมาถูกต้องเป็นการสร้างกรรมดีเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ kick off สำหรับคุณนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่เนี่ยก็จะต้องหยุดนะฮะต้องหยุดแล้วพยายามหาสิ่งที่มันดีกว่านี้มาทำนะครับจะไม่ใช่พยายามอย่าไปทำธุรกิจสีเทาเพราะว่า judgment เนี่ยมันหมายความว่า แต่ขอโทษครับ justice หมายความว่าถ้าคุณทำอะไรที่มันผิดกฎหมายผิดศีลธรรม คุณจะโดนผลตอบรับของมันกลับมาเร็วมากนะครับ เรื่องนี้ต้องระวังให้ดี แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น Tower Moment นะครับเป็น The Tower นะครับหรือ Tower Moment ในที่นี้ไม่ต้องกังวลนะครับคำว่า Tower เนี่ยมันมีอีกความหมายหนึ่งในลักษณะที่ว่า ตัวคุณน่ะอาจจะถึงจุดที่กำลังจะต้องมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ นี่เดี๋ยวลองเปิดไพ่ดูนะครับ ในส่วนของ Tower Moment ที่ขึ้นมาเนี่ยคือหมายความว่าอะไรนะครับ โอเค สำหรับชาวราศีเมษบางท่านนะครับในเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณกำลังเพิ่งเริ่มงานในที่ใหม่นะครับคุณอาจจะ เคยเจอปัญหาที่ไม่ดีมาในที่ทำงานเก่าของคุณหรืออาจจะโดนกลั่นแกล้งหรืออาจจะโดนลักษณะที่ ทำให้คุณน่ะเจ็บช้ำน้ำใจจนต้องออกมานะครับและในเดือนนี้มันเหมือนเป็นเดือนที่คุณน่ะได้เริ่มที่ใหม่ได้ทำงานที่ดีกับตัวคุณเองมากขึ้นนะครับแล้วคุณรู้สึกว่า ในเดือนนี้นะครับ ตัวงานของคุณที่ได้ทำในที่ใหม่เนี่ยมันเป็นงานที่คุณอยู่กับมันแล้วรู้สึกมีความสุขนะครับมีความพอใจแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นระเบียบแบบแผนหรือว่าเป็นรูปแบบที่คุณอยากจะทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็นที่ใหม่ของคุณเนี่ยก็ยังคงต้องกลับมาดูที่ justice นะครับก็คือว่าพยายามที่จะไม่ทำอะไรที่มันผิดทำนองคลองธรรมนะครับหรือว่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะมันจะได้ผลกระสะท้อนกลับมาที่ตัวคุณเร็วมากนะครับสรุปในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีเมษที่คุณกำลังจะมีเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะครับเปลี่ยนแปลงไปทำงานที่ใหม่หรือกำลังมีโอกาสเข้ามานะครับทั้งหลายทั้งมวลเลยเนี่ยมันกำลังเรื่องของการเงินการงานเนี่ยมันกำลังดีขึ้นนะครับขอแค่คุณอย่าไปทำอะไรที่มัน เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับหรือเป็นเรื่องสีเทาๆหรือเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอะไรพวกนี้มันจะสะท้อนกลับมาที่ตัวของคุณเร็วมากนะครับระวังข้อนี้ให้ดี ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกันครับ สำหรับในไพ่เซตที่3นะครับอันนี้ก็ขอดูเป็นภาพรวมก่อนนะครับจะเป็นภาพรวมความรักของชาวราศีเมษนะครับในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีเมษเนี่ยอยากจะค้นคว้า สิ่งใหม่ๆในเรื่องของความรักของคุณนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะดูภาพรวมก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะลงเจาะเป็นคนที่โสดเป็นคนที่มีคู่ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของ เดือนนี้นะฮะภาพรวมเนี่ยคือคุณน่ะอยากจะค้นหาสิ่งใหม่ๆในเรื่องของความรักนะครับถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วมันก็จะเป็นลักษณะของการที่คุณพยายามที่จะค้นหาอะไรใหม่ๆในความรักของคุณหรือว่า พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น เช่นอาจจะเหมือนแบบเราเคย พูดคุยหรือว่าแสดงความรักให้แก่กันมารูปแบบหนึ่งในเดือนนี้คุณอาจจะเป็นการที่จะค้นหาสิ่งใหม่ๆในความรักให้มันดูมีความสดชื่นมากขึ้นนะครับถ้าสำหรับคนโสดนะครับคุณก็จะต้องเป็นลักษณะของคุณต้องเปลี่ยนตัวของคุณเนี่ยหรือมุมมองของคุณในเรื่องของความรักนะครับถ้าคุณยังไม่มีความรักเข้ามาหรือความรักที่ว่าที่มีเนี่ยคือเหมือนแบบยังเป็นแค่การคุยและยังไม่ลงตัวยังไม่ชัดเจนนะครับคุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่ของคุณนะครับเปลี่ยนวิธีการในการพูดคุยเปลี่ยนวิธีการในการชวนเขาไปเที่ยวไปกินข้าวหรือว่าอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนไปหาคนใหม่เลยก็เป็นไปได้นะครับ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีเมษนะครับ มีในเรื่องของความรักเนี่ยคุณน่ะได้ลองสิ่งใหม่ๆนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับในการเปลี่ยนสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิธีการพูดคุยในเรื่องของ การเปลี่ยนบรรยากาศอะไรแบบนี้นะครับก็อยากจะให้ดูว่าการที่คุณจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ความรักของคุณเนี่ยมันรู้สึกแบบเป็นแนวทางความรักที่แบบใหม่นะครับหรืออาจจะเป็นเหมือนแบบพยายามจะเปลี่ยนวิธีการที่จะจีบใครสักคนหนึ่งหรือว่าคนที่คุณชอบเนี่ย วิธีใหม่ๆเพื่อให้มันเป็นแนวทางที่ดีหรือว่าจีบเขาได้ง่ายขึ้นหรือว่ามี เขาเรียกอะไรเปลี่ยนมุมมองอะไรเงี้ยคือเปลี่ยนพวกสิ่งต่างๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเปลี่ยนแล้วดีนะครับแต่ว่าอย่าใช้วิธีการที่มันไม่ดีเช่นเป็นการที่เหมือนแบบอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนวิธีเอาใจแฟนของคุณนะครับแล้ว แบบเก่าคุณอาจจะแบบเหมือนแบบ เป็นความรักที่ดีๆของคุณอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้คืออยากจะเปลี่ยนรสชาติก็คือ พาออกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บ้างหรือว่าพาออกไปเจอสิ่งใหม่ๆบ้างอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คืออย่างที่บอกว่าเปลี่ยนแล้วดีแต่ถ้าเกิดว่าทำในสิ่งที่ไม่ดีเช่น เราอาจจะ ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมันโอเคครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ผิด เพื่อให้เขารู้สึกดีขึ้นอันนี้ตัวเขาจะรับรู้หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าคุณทำไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับหรือถ้าในเรื่องของบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณเนี่ย แอบไป เขาเรียกว่าไปให้ความสนใจกับคนอื่นนะครับในขณะที่คุณยังคบกับแฟนคุณอยู่เนี่ยอันนี้มันจะกลายเป็นผลร้ายกลับมาหาที่ตัวคุณเองนะครับต้องระวังข้อนี้ให้ดีในเรื่องของการจีบก็เหมือนกันสำหรับคนโสดนะครับถ้าคนที่คุณสนใจอ่ะคุณพยายามที่จะเอาชนะใจเขาแล้วคุณใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องถ้าเขามารู้ภายหลังนะครับจะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาทันทีและถ้าดูจากไพ่เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอไพ่มันขึ้นมาเป็นตัว justice นะครับ ถ้าคุณทำอะไรที่มันไม่ดีมันจะส่งผลให้คุณเห็นเร็วมากนะครับมันจะตอบกลับมาเร็วมากเลยนะ แล้วก็ในเดือนนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาของเรียกว่าถ้า คุณมีการเติมความรักใหม่ๆนะครับเติมรสชาติความรักใหม่ๆให้กับคู่ของคุณนะครับ มันจะต้องเป็นเรื่องของการที่ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือสิ่งที่ดีขึ้นนะครับความหมายก็คือถ้าอย่างในกรณีที่คุณมีแฟนอยู่แล้วและยังไม่ได้แต่งงานกันนะครับก็ต้องพยายามทำอะไรดีๆ เพื่อให้มันนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับเช่นทำให้เข้าใจกันมากขึ้นทำให้มันปูทางไปสู่อนาคตของการแต่งงานกันมากขึ้นนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยจะดีนะครับแม้ว่าตัวคุณเอง อาจจะรู้สึกว่าการที่คุณใช้วิธีการใหม่ๆเพื่อให้ความรักคุณดีขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะเหมือนแบบยังดูไม่ค่อยเห็นอนาคตสักเท่าไหร่ว่ามันจะสำเร็จไหมนะครับแต่เท่าที่ดูนะใบสุดท้ายที่ออกมาคือ Three of Cups คือใบเฉลิมฉลองนะครับนั่นแปลว่าอะไรก็ตามที่คุณลงทุนลงแรงเปลี่ยนเพื่อให้ความรักของคุณทั้งคู่ดีขึ้นนะครับหรืออะไรก็ตามที่คุณลงทุน เปลี่ยนวิธีการเพื่อให้จีบและให้สมหวังในความรักเนี่ย มันจะได้ผลดีนะครับไม่ต้องกังวล ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สำหรับคนโสดนะครับคนโสดที่ยังไม่มีใครเลยนะเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โทษทีนะครับ สำหรับคนโสดที่ยังไม่มีใครนะครับในเดือนนี้มันจะมีลักษณะของการที่คุณน่ะต้อง เริ่มเขาเรียกว่าใช้ศิลปะในการพูดของคุณนะครับทักษะในการใช้วาทศิลป์ของคุณเนี่ยในตามสถานที่ต่างๆหรือเช่นถ้าคุณมีอาชีพเป็นนักพูดวาทศิลป์ของคุณจะเป็นตัวที่จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาคุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นนักพูดนะอาจจะเป็นเหมือนแบบ เป็นพนักงานกินเงินเดือนหรือบริษัททั่วไปหรืออะไรก็ตามนะครับในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ใช้ การพูดคุยหรือวาทศิลป์ของคุณหรือว่าเป็นลักษณะของงานอะไรก็ตามนะครับงานพิเศษงานหลักหรืออะไรก็ได้ที่ต้องใช้คำพูดจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆหรือคู่ดีๆ หรือดึงดูดความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะครับ แต่ในการดึงดูดความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงก็คือ คนที่คุณดึงดูดเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่ใช่คนที่ แบบ โทษทีนะคือไม่ใช่คนที่ไม่มีใครสนใจนะครับเป็น คนที่คุณดึงดูดมาจะเป็นคนที่มีคนสนใจเขาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับยุ่งยากที่ว่านั่นก็คือคุณจะมีคู่แข่งเยอะนั่นเองนะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะฮะการที่จะมีคู่แข่งเยอะเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณนะครับถ้าคุณมีทีมงานหรือเพื่อนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะครับคุณก็จะทำให้คุณสามารถที่จะเอาชนะใจคนคนนี้ได้นะฮะขอแค่อาจเรียกว่าไม่ใช่การลุยเดี่ยวเข้าไปอะครับถ้าคุณมีเพื่อนก็อาจจะให้เพื่อนเข้ามาช่วยเหลือ ก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้มาดูในส่วนของคนโสดที่มีคนที่ดีลอยู่แล้วแต่สถานะยังไม่ชัดเจนนะครับ สำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนนะครับไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยบอกว่าเดือนนี้อยากให้คุณกล้าที่จะลุยนะครับกล้าที่จะแสดงความเป็นตัวของคุณเองให้เขาเห็นหรือว่ากล้าที่จะแสดงความรู้สึกจริงๆของคุณออกไปนะครับ ก็ ตอนนี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณน่ะพยายามที่จะ เรียกว่าทำคะแนนมาอยู่ สักระยะหนึ่งแล้วหรือว่ายังทำคะแนนมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแต่คุณยังไม่กล้าที่จะเสี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะกลัวว่าจะเสียเขาไปนะครับ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยบอกว่าคุณต้องกล้าตัดสินใจที่จะเสี่ยงในการที่จะแสดงความรู้สึกออกไปนะครับใบสุดท้ายออกมาเป็น judgment นะครับใบออกมาเป็น judgment มันแปลว่าถ้าที่ผ่านมาคุณ กระทำแต่ความดีหรือสร้างแต่ความรู้สึกดีๆให้กับเขาหรือว่าเป็นการลักษณะที่คุณน่ะ คุณทำสิ่งต่างๆให้เขามามากมายนะครับ ในเดือนนี้คุณจะได้ผลตอบรับกลับมาจากเขานะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้ทำอะไรหรือว่าเฉยๆหรือว่าอะไรแค่ลุ้นๆไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าแบบทำโน่นทำนี่บ้างแต่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้จริงใจหรืออะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องทำใจด้วยนะ ทีนี้เรามาดูนะครับสำหรับคนที่มีคู่นะฮะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคนที่มีคู่นะครับช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ในภาพรวมนะครับคือคุณอาจจะต้องมีการเริ่มอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเพื่อให้เกิดความรู้สึกหรือรสชาติใหม่ๆในชีวิตคู่ของคุณนะครับ แล้วก็จากไพ่ที่เดินออกมาตรงนี้นะครับก็คือยิ่งสนับสนุนเลยนะครับว่า พยายามหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มความรักของคุณทั้งคู่นะเพราะว่าถ้ายังอยู่แบบเดิมเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบจืดชืดไปนะครับในเดือนนี้จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางคนอาจจะมีไอเดียเข้ามานะครับบางคนอาจจะเหมือนแบบมีร้านอาหารใหม่ๆที่ลอยเข้ามาในหัวหรือว่าผ่านตาเข้ามาให้เห็นแล้วจะได้ชวนคู่ของคุณเนี่ยไปกินหรือว่าไปทานด้วยกัน ในอาจจะเป็นร้านอาหารในประเภทที่คุณไม่เคยทานทั้งคุณทั้งคู่ไม่เคยทานมาก่อนอะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ เรียกว่าถ้าคุณมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าการนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ในชีวิตคู่ของคุณนะครับเดือนนี้ความรักของคุณทั้งคู่จะหวานชื่นขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ โอเคก็อันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับเรื่องในเรื่องของความรัก ทีนี้นะเรามาดูกันนะครับว่า ภาพรวมของดวงของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะเขามีอะไรที่อยากจะแนะนำอยากจะบอกหรืออยากจะเตือนหรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะครับ ก็ในภาพรวมทั้งหมดนะครับในดวงของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของการงานนะครับในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะบอกว่า คุณน่ะ นะที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหามาเยอะนะครับที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่สำเร็จหรือไม่ได้สมดังที่ใจหวังนะฮะ ในเดือนนี้ดวงของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณต้องการในเดือนนี้มันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่กำลังรอคอยคำตอบในเรื่องของความรักคุณก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนแต่อย่างที่บอกนะจากที่ดูเมื่อกี้คือคุณต้องลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยนะครับลงทุนทำอะไรบางอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ความดีที่สะสมมาที่คุณทำให้กับคนที่คุณ พยายามจีบเขาอยู่เนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้คุณสมหวังได้เร็วขึ้นได้มากขึ้นนะครับ โอเค ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับประจำเดือนมกราคมปี 2565 นี้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะครับประสบพบเจอแต่ความสุขความสมหวังนะครับปีนี้เป็นปีใหม่ขอให้เป็นปีฟ้าใหม่ ดวงชะตามีการพลิกฟื้นได้เจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามานะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปครับสวัสดีครับ